สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนก็ทำได้คุณผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้นะคะ ให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะหมั่นทำเป็นประจำในราคาหลักสิบนะคะ จะเป็นไงไปชมกันได้เลยค่ะแถแดนนี่เลยนะคะ เกลือสปาของยี่ห้อโยโกะนะคะวิกซีนะคะ สูตรผสมส้มโชยุนะคะ ใช้ขัดผิวนะคะทุกคนมีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า นะคะ แล้วก็น้ำมันจากดอกทานตะวันทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านแล้วก็ไม่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ขัดเซลล์ผิวเก่านะคะ วิธีใช้นะคะ หญิงก็จะเอา แบบเพียวๆเลย หรือจะผสมอย่างอื่น baby oil หรือ รสชาติอะไรก็ได้นะคะ เราผสมในภาชนะกระปุกอะไรที่เราใส่แล้วคนๆหรือถ้วยหรือก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาขัดๆแล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกใช้ประจำ สัปดาห์ละสาม สามครั้ง สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็จะได้ผิวที่อย่างนี้นะคะ แบบขาวเนียนกระจ่างใสนะคะ ทุกคนนี่นะคะหญิงทำเป็นประจำแล้วเวลาใครที่ขัดผิววันไหนนะคะ วันต่อไปก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ อย่างใครไม่ชอบทาครีมกันแดดนะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ ในราคาหลักสิบนะคะ มีหลายที่มีหาซื้อได้ในเซเว่นแล้วก็ ในเพจโยโกะนะคะ แล้วก็ทั่วไป ห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ มีนะคะ ในราคาหลักสิบนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ราคา สามสิบ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ ไม่เกิน หกสิบเก้า บาทนี่นะคะ ดีมากอยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย